สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง ดิฉันโค้ชปลื้ม หนังสืออีกหนึ่งเล่มที่อยากจะมานำเสนอ แล้วก็บอกได้เลยนะคะว่าทุกคนไม่ควรพลาด หนังสือเล่มนี้ก็คือ The Power เขียนโดย รอนดา เบิร์น หนังสือเล่มนี้จะบอกหนทางไปสู่ชีวิตที่น่าอัศจรรย์ให้คุณได้รับรู้ มีอะไรอีกมากที่คุณควรจะรู้เกี่ยวกับชีวิตคุณ ล้วนแต่สิ่งดีๆทั้งนั้น จริงๆแล้วยิ่งกว่าดีเสียอีก เรียกว่าสุดแสนมหัศจรรย์เลยทีเดียว ชีวิตเป็นเรื่องง่ายกว่าที่คุณเคยคาดคิด และเมื่อคุณเริ่มเข้าใจวิธีการทำงานของชีวิตกับพลังอำนาจที่มีอยู่ในตัว คุณจะได้สัมผัสความมหัศจรรย์ของชีวิตอย่างเต็มที่ แล้วชีวิตคุณก็จะกลายเป็นชีวิตที่น่าอัศจรรย์ The Power อี พี ที่หนึ่ง พลังอำนาจคืออะไร ชีวิตไม่ใช่เรื่องซับซ้อน ชีวิตของคุณประกอบขึ้นด้วยส่วนต่างๆ เพียงสองส่วน คือส่วนที่เป็นบวกและส่วนที่เป็นลบ แต่ละภาคส่วนของชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเงินทองความสัมพันธ์ การงานหรือความสุข ถ้าไม่เป็นบวกก็ต้องเป็นลบสำหรับคุณ คุณมีเงินทองมากพอหรือว่าขาดแคลนเงินทอง คุณมีสุขภาพแข็งแรงหรืออ่อนแอ คุณมีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นหรือรุ่มรุ่มดอนดอนอาชีพการงานของคุณชวนท้าทาย และประสบผลสำเร็จ หรือว่าน่าผิดหวังและล้มเหลว คุณมีช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงปีที่เลวร้าย บางครั้งสุขหรือบางคราวก็ทุกข์ มีช่วงเวลาที่ดีหรือมีช่วงวันอันน่าหดหู่ ถ้าชีวิตคุณมีเรื่องติดลบมากกว่าบวก แสดงว่าต้องมีอะไรที่ผิดไป และคุณเองก็รู้ดี คุณเห็นใครๆมีความสุขความเจริญก้าวหน้า ประสบแต่สิ่งดีงามในชีวิตคุณก็มักคิดว่า คุณเองก็สมควรได้รับสิ่งเหล่านั้นด้วย ซึ่งก็ถูกของคุณ คุณสมควรมีชีวิตที่เพียงเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งดีๆจริงๆนั่นแหละ คนส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไม่รู้หรอกว่าตัวเองทำอย่างไร จึงได้สิ่งเหล่านั้นมา แต่พวกเขาได้ทำอะไรบางอย่างลงไป พวกเขาใช้พลังอำนาจซึ่งเป็นต้นเหตุของทุกสิ่งดีๆในชีวิต ไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่รายเดียวบุคคลผู้มีชีวิตที่ดีทุกคนใช้ความรักเพื่อให้ได้มา อำนาจที่จะดลบันดาลให้เกิดสิ่งดีงามและด้านบวกทั้งปวงในชีวิตก็คือความรัก ความรักที่นักบุญและนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ของโลกต่างพูดถึงนั้น แตกต่างจากความรักที่คนส่วนใหญ่เข้าใจมากนัก เป็นมากกว่าความรักที่มีต่อครอบครัว มิตรสหาย หรือสิ่งต้องใจ ทั้งนี้เพราะความรักไม่ได้เป็นเพียงความรู้สึกแต่ความรักคือพลังบวกอย่างหนึ่ง ความรักไม่ใช่ความอ่อนแออ่อนด้อยหรืออ่อนไหว หากเป็นพลังบวกสำหรับชีวิต ความรักคือต้นตอบ่อเกิดของทุกๆอย่างที่เป็นด้านบวกและดีงาม ชีวิตไม่ได้มีพลังบวกมากมายหลายอย่าง มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น อำนาจที่ยิ่งใหญ่ของธรรมชาติอย่างเช่นแรงโน้มถ่วงหรือพลังแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ไม่อาจปฏิเสธพลังอำนาจของมันได้ เช่นเดียวกัน ความรักเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่พลังอำนาจก็ยิ่งใหญ่มหาศาล กว่าพลังธรรมชาติใดๆ ร่องรอยหลักฐานของพลังอำนาจจากความรัก ปรากฏอยู่ทุกหนทุกแห่งในโลกนี้ หากปราศจากความรักแล้วไซร้ ก็จะไร้ซึ่งชีวิต ความรักคือพลังที่ทำให้คุณก้าวไป ทุกอย่างที่คุณอยากเป็น อยากทำ และอยากมี ล้วนได้มาด้วยความรัก ถ้าไม่มีความรัก คุณก็จะไม่ยอมขยับเขยื้อน จะไม่มีพลังบวกที่กระตุ้นให้คุณตื่นนอนไปทำงาน เล่น เต้นรำ พูดคุย เรียนรู้ ฟังดนตรี หรือทำอะไรก็ตามในชีวิต คุณจะเป็นเพียงรูปสลักหินพลังบวกของความรักนี่แหละ ที่กระตุ้นคุณให้เคลื่อนไหว สร้างแรงบันดาลใจให้คุณอยากเป็นอยากทำ และอยากมีอะไรต่อมีอะไร พลังบวกแห่งความรักสร้างทุกอย่างที่ดีงามได้ ขยายผลต่อยอดสิ่งที่ดีงามและเปลี่ยนสภาพติดลบในด้านใดก็ตามในชีวิตคุณได้ คุณมีพลังอำนาจเหนือสุขภาพร่างกายคุณ ฐานะการเงินของคุณ อาชีพการงานของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณ และทุกๆด้านในชีวิตคุณ และพลังความรักนี้มีพร้อมอยู่ในตัวคุณแล้ว กฎแห่งความรัก กฎธรรมชาติควบคุมจักรวาล เราขึ้นเครื่องบินไปไหนมาไหนได้ก็เพราะระบบการบินทำงานอย่างสอดคล้องกับกฎธรรมชาติ กฎทางฟิสิกส์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพื่อให้เราบินได้ เราต่างหากที่ค้นพบวิธีทำตัวให้เข้ากับกฎธรรมชาติ และเมื่อเราทำเช่นนั้นเราจึงบินได้ เช่นเดียวกับกฎทางฟิสิกส์ที่ควบคุมการบินแรงโน้มถ่วงและกระแสไฟฟ้า มีกฎอยู่อย่างหนึ่งที่ควบคุมความรักอยู่ คุณจะอาศัยพลังบวกของความรักมาเปลี่ยนชีวิตคุณเอง ได้ก็ต่อเมื่อคุณเข้าใจกฎซึ่งเป็นกฎเหล็กอันทรงอานุภาพที่สุดในจักรวาลนี้ นั่นคือกฎแห่งการดึงดูด ในทุกระดับ นับแต่เรื่องใหญ่สุดไปจนถึงเรื่องเล็กสุด กฎแห่งการดึงดูด คือสิ่งที่ควบคุมดาวทุกดวงในห้วงจักรวาล และรังสรรค์ทุกๆอะตอมและโมเลกุลแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์ ทำให้ดาวนพเคราะห์เรียงตัวกันในระบบสุริยะจักรวาล แทนที่จะล่องลอยไปในเวิ้งอวกาศอย่างไร้จุดหมาย แรงดึงดูดของโลกทำให้ตัวเรา ทุกคนทุกชีวิต ทั้งพืชสัตว์ ตลอดจนแร่ธาตุ สามารถเกาะติดอยู่บนผิวโลกได้ พลังแห่งการดึงดูดปรากฏอยู่ในทุกๆมิติของธรรมชาติ ตั้งแต่ดอกไม้ที่ดึงดูดแมลง เมล็ดพืชที่ดูดสารอาหารจากเนื้อดิน ไปจนถึงสิ่งมีชีวิตทั้งปวงที่ถูกดึงดูดเข้าหากลุ่มสายพันธุ์เดียวกัน พลังแห่งการดึงดูดทำหน้าที่ผ่านสัตว์ทุกตัวในป่า ปลาในน้ำ และนกบนฟ้า ทำให้แต่ละเผ่าพันธุ์เพิ่มจำนวนขึ้น จนกลายเป็นฝูงหรือกลุ่มก้อน พลังแห่งการดึงดูดทำให้เซลล์ในร่างกายคุณผนึกรวมกันได้ ทำให้วัสดุต่างๆมารวมกันเป็นบ้านและเฟอร์นิเจอร์ที่คุณกำลังนั่งอยู่ ทำให้รถที่คุณขับเกาะติดผิวถนน น้ำที่คุณดื่มอยู่ในแก้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณใช้อยู่ในที่ทางของมันได้ด้วยพลังแห่งการดึงดูด พลังดึงดูดของความรัก ถ้าอย่างนั้นพลังแห่งการดึงดูดคืออะไรกันแน่ พลังแห่งการดึงดูดก็คือพลังแห่งความรัก การดึงดูดคือความรัก เมื่อคุณรู้สึกเหมือนได้รับการดึงดูดเข้าหาอาหารจานโปรดของคุณ คุณรู้สึกถึงความรักที่มีต่ออาหารจานนั้นหากไม่มีการดึงดูด คุณก็จะไม่รู้สึกอะไรเลย อาหารทุกชนิดจะมีรสชาติเหมือนๆกันหมดสำหรับคุณ คุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองรักอะไรหรือไม่รักอะไร เพราะว่าคุณไม่ได้รับการดึงดูดเข้าหาอะไรเลย คุณจะไม่รู้สึกเหมือนได้รับการดึงดูดเข้าหาใครคนใดคนหนึ่ง เมืองใดเมืองหนึ่ง หรือบ้าน รถ กีฬา การงาน ดนตรี เสื้อผ้า หรืออะไรก็ตาม เพราะพลังแห่งการดึงดูดนี่แหละ ที่ทำให้คุณได้สัมผัสกับความรัก ด้วยข้อกำหนดทั่วไป กฎแห่งการดึงดูดจะกำหนดให้สิ่งที่เหมือนเหมือนกันดึงดูดซึ่งกันและกัน ซึ่งถ้าจะถอดความเป็นภาษาง่ายๆสำหรับชีวิตคุณก็คือ คุณให้อะไรก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมา อะไรก็ตามที่คุณให้ในชีวิตนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะได้รับในชีวิตนี้ กฎแห่งการดึงดูดชี้ว่า สิ่งที่คุณให้จะเป็นสิ่งที่คุณดึงดูดกลับมาหาตัวเองแน่นอน ทุกแรงกริยาย่อมมีแรงปฏิกิริยาที่ขนาดเท่ากันแต่อยู่ในทิศทางตรงข้าม ไอแซค นิวตัน การให้ทุกรูปแบบก่อให้เกิดแรงกริยาแห่งการรับในทิศทางตรงข้าม และสิ่งที่คุณรับก็จะเท่ากับสิ่งที่คุณให้เสมอ อะไรก็ตามที่คุณให้ไปในชีวิตนี้ จะต้องย้อนกลับมาหาคุณ นี่คือกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ของจักรวาล ทุกเวลานาทีคุณกำลังให้ความคิดที่เป็นบวกหรือความคิดที่ติดลบออกไป คุณกำลังให้ความรู้สึกที่เป็นบวกหรือความรู้สึกที่ติดลบออกไป ไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบก็กำหนดสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาในชีวิต แต่ละบุคคลแต่ละสถานที่แต่ละเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ แต่ละช่วงเวลานาทีนั้น ล้วนแต่ได้รับการดึงดูดกลับมาหาคุณโดยความรู้สึกนึกคิดที่คุณให้ออกไป ชีวิตคุณไม่ได้ก่อรูปขึ้นเอง แต่คุณได้รับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตบนพื้นฐานของสิ่งที่คุณให้ไป คุณกำลังสร้างชีวิตด้วยความรู้สึกนึกคิดของคุณเอง ความรู้สึกนึกคิดของคุณจะก่อรูปทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณและทุกประสบการณ์ในชีวิตคุณ ถ้าคิดและรู้สึกว่าวันนี้ฉันยุ่งและเครียดมาทั้งวัน ก็จะดึงดูดบรรดาผู้คนเงื่อนไขสภาพแวดล้อม และเหตุการณ์ต่างๆที่จะทำให้วันนี้ของคุณเต็มไปด้วยเรื่องยุ่งและเครียดหนัก แต่ถ้าคุณคิดและรู้สึกว่าชีวิตช่างดีต่อฉันเหลือเกิน คุณก็จะดึงดูดบรรดาผู้คนเงื่อนไขสภาพแวดล้อม และเหตุการณ์ต่างๆที่จะทำให้ชีวิตคุณดีจริงๆ คุณคือแม่เหล็ก กฎแห่งการดึงดูดมอบทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณโดยขึ้นอยู่กับพื้นฐานของสิ่งที่คุณให้ไปไม่เคยพลาด คุณดึงดูดและได้รับเงื่อนไขปัจจัยแห่งความมั่งมีสุขภาพความสัมพันธ์อาชีพการงาน และเหตุการณ์หรือประสบการณ์ทุกๆอย่างในชีวิต โดยขึ้นอยู่กับพื้นฐานของความรู้สึกนึกคิดที่คุณให้ไป เมื่อให้ความคิดและความรู้สึกเชิงบวกต่อทรัพย์สินเงินทอง ก็จะดึงดูดเงื่อนไขปัจจัยที่เป็นบวก ผู้คนและเหตุการณ์ที่จะนำทรัพย์สินเงินทองมาให้คุณเพิ่มขึ้น ถ้าให้ความคิดและความรู้สึกแง่ลบต่อทรัพย์สินเงินทอง ก็จะดึงดูดเงื่อนไขปัจจัยที่เป็นลบ ผู้คนและเหตุการณ์ที่จะทำให้คุณอัตคัดขาดแคลนทรัพย์สินเงินทอง แน่นอนว่าในขณะที่คุณคิดและรู้สึกนั้นกฎแห่งการดึงดูดก็กำลังสนองตอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดที่ดีหรือร้าย คุณก็ให้มันออกไป และจะย้อนกลับมาสู่คุณโดยอัตโนมัติ และแน่นอนเหมือนกับเสียงสะท้อนของถ้อยคำที่คุณเปล่งออกไป นี่จึงหมายความว่าคุณเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยการเปลี่ยนความคิดและความรู้สึก จงให้แต่ความรู้สึกนึกคิดดีๆ แล้วคุณจะพลิกชีวิตของคุณเองได้ ความคิดที่เป็นบวกและลบ ความคิดของคุณเป็นได้ทั้งถ้อยคำที่ก้องอยู่ในหัวของคุณ และถ้อยคำที่คุณพูดออกมาดังๆ เวลาที่คุณพูดกับใครสักคนว่าวันนี้อากาศดีนะ คุณคิดขึ้นมาก่อนแล้วค่อยเปล่งเสียงพูดออกไป ความคิดของคุณจะกลายเป็นการกระทำของคุณด้วย เวลาที่คุณลุกจากที่นอนตอนเช้าๆ คุณต้องคิดว่าจะลุกก่อนที่คุณขยับตัวลุกจริงๆ คุณทำอะไรโดยไม่คิดก่อนว่าจะทำสิ่งนั้นไม่ได้ ความคิดของคุณจะเป็นตัวชี้ขาดว่าคำพูดและการกระทำของคุณจะออกมาเป็นบวกหรือลบ แต่จะรู้ได้อย่างไรว่าความคิดของคุณเป็นบวกหรือเป็นลบเล่า ความคิดของคุณเป็นบวกเมื่อคุณคิดถึงสิ่งที่คุณรักและต้องการ และความคิดลบก็คือความคิดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่รักและไม่ต้องการ เป็นเรื่องง่ายๆเช่นนี้เอง คนส่วนใหญ่ใช้เวลาคิดและพูดถึงสิ่งที่ตนไม่ได้รักมากกว่าสิ่งที่รัก พวกเขาให้ความคิดที่ติดลบมากกว่าให้ความรัก เช่นนี้แล้วพวกเขาก็ได้แต่ตัดตัวเองออกจากสิ่งดีๆในชีวิตทั้งปวง พูดถึงสิ่งที่คุณรัก เวลาที่คุณคุยเรื่องความยากลำบากทางการเงิน ความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ ความเจ็บป่วย หรือแม้แต่เรื่องธุรกิจที่ผลกำไรลดลง คุณไม่ได้พูดถึงสิ่งที่คุณรัก เวลาที่คุณพูดถึงข่าวร้ายในหน้าหนังสือพิมพ์ พูดถึงบุคคลหรือสถานการณ์ที่ก่อความหงุดหงิดรำคาญให้คุณ คุณไม่ได้พูดถึงสิ่งที่คุณรัก การบ่นเรื่องวันร้ายๆของคุณ การไปไม่ทันนัด รถติด หรือพลาดรถเมล์ก็เป็นการพูดถึงสิ่งที่คุณไม่รัก ในแต่ละวันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นมากมายเหลือเกิน ถ้าคุณมัวพูดถึงสิ่งที่คุณไม่รักไม่ชอบ เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนั้นก็จะนำพาความหงุดหงิดรำคาญ รำเค็ญมาสู่ชีวิตคุณมากขึ้นอีก คุณต้องพูดถึงเรื่องดีๆในแต่ละวัน พูดถึงการนัดหมายที่ราบรื่น พูดถึงความชอบตรงเวลาของคุณ พูดถึงสุขภาพที่ดีที่คุณพอใจ พูดถึงผลประกอบการทางธุรกิจที่คุณตั้งเป้าไว้ พูดถึงสถานการณ์และปฏิสัมพันธ์ประจำวันอันราบรื่น คุณต้องพูดถึงสิ่งที่คุณรัก เพื่อนำพาสิ่งที่คุณรักมาสู่ตัวคุณ ถ้าคุณมัวแต่พร่ำบ่นกลด่าในเรื่องที่คุณไม่ชอบ ก็เท่ากับคุณขังตัวเองไว้เหมือนนกแก้วในกรง แต่ละครั้งที่คุณพูดถึงสิ่งที่คุณไม่รัก คุณได้เพิ่มซี่กรงอีกหนึ่งซี่ให้กับกรงที่คุณขังตัวเอง ปิดกั้นตัวเองจากสิ่งดีๆ คนที่มีชีวิตดีจะพูดถึงแต่สิ่งที่ตนรักชอบ พฤติกรรมเช่นนี้ทำให้พวกเขาเปิดรับสิ่งดีๆในชีวิตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และมีอิสระเสรี ดุจนกที่โบยบินอยู่ในเวิ้งฟ้า คุณจะมีชีวิตที่ดีได้ก็ต่อเมื่อคุณทำลายซี่กรงที่ปิดล้อมคุณ จงให้ความรักพูดถึงแต่สิ่งที่คุณรัก แล้วความรักจะปลดปล่อยคุณเป็นอิสระ คุณก็เปลี่ยนชีวิตได้ เพราะคุณมีความสามารถอันไร้ขีดจำกัดที่จะคิดและพูดถึงสิ่งที่คุณรัก ดังนั้นคุณจึงมีความสามารถอันไร้ขีดจำกัดที่จะชักนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วอำนาจที่คุณมีก็มากมายมหาศาลกว่าการคิดบวกและพูดถึงสิ่งที่คุณรัก เพราะว่ากฎแห่งการดึงดูดจะสนองตอบความคิดและความรู้สึกของคุณ คุณต้องรู้สึกรักเพื่อจะได้ใช้พลังของมัน ประเด็นหลักของพลังอำนาจ ความรักไม่อ่อนแอไม่เปราะบางและไม่อ่อนนิ่ม ความรักคือพลังบวกสำหรับชีวิต ความรักคือต้นตอบ่อเกิดของทุกๆอย่างที่ดีงามและด้านบวก ทุกอย่างที่คุณอยากเป็นอยากทำและอยากมีล้วนได้มาด้วยความรัก พลังบวกแห่งความรักจะสร้างสรรค์สิ่งดีงาม เพิ่มพูนสิ่งดีงาม และพลิกชีวิตด้านที่ติดลบของคุณ ทุกวันทุกเวลานาที คุณเลือกได้ระหว่างการให้ความรัก และอาศัยพลังบวกแห่งความรักนั้นกับการไม่เลือก กฎแห่งการดึงดูดก็คือกฎแห่งความรัก และนี่คือกฎที่ทำหน้าที่กำหนดชีวิตคุณ สิ่งที่คุณให้คือสิ่งที่คุณได้รับกลับคืนมาในชีวิต คุณให้สิ่งที่เป็นบวกก็จะได้รับสิ่งที่เป็นบวกกลับมา คุณให้สิ่งที่เป็นลบก็จะได้รับสิ่งที่เป็นลบกลับมา ชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณให้ไป ความรู้สึกนึกคิดของคุณไม่ว่าจะด้านดีหรือด้านร้าย จะส่งผลสะท้อนกลับมาโดยอัตโนมัติ และแน่นอนเหมือนกับเสียงสะท้อน คนที่มีชีวิตดีงามต่างคิดและพูดถึงสิ่งที่ตนรักมากกว่าสิ่งที่ตนไม่รัก พูดถึงเรื่องดีๆประจำวัน พูดถึงสิ่งที่คุณรัก และชักนำสิ่งที่คุณรักมาสู่ตัวคุณ คุณมีความสามารถอันไร้ขีดจำกัดที่จะคิดและพูดถึงสิ่งที่คุณรัก ดังนั้นคุณจึงมีความสามารถอันไร้ขีดจำกัดที่จะนำพาสิ่งที่คุณรักมาสู่ตัวคุณ จงให้ความรัก เพราะว่าเมื่อคุณรัก คุณกำลังใช้พลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล กดติดตามไว้นะคะ คุณไม่ควรพลาดเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ สวัสดีค่ะ